ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการบวกตัวเลขเรียงลำดับกันนะคะ จะมีทั้งหมด สาม แบบ เราจะอธิบายง่ายๆสั้นๆ พร้อมกับโจทย์ตัวอย่างนะคะ พร้อมคำอธิบาย เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การบวกเลขเรียงกันนะคะ โดยรูปแบบที่สามนี้จะเป็นรูปแบบเฉพาะนะคะ ก็คือการบวกเลขเรียงกันเฉพาะเลขคู่หรือว่าเลขคี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยดีกว่า สูตรมีอยู่ว่า ตบวกปก็คือต้นบวกปลายในวงเล็บนะคะ คูณด้วยจำนวนเทอมส่วนสอง ซึ่งสูตรนี้จะคล้ายกับรูปแบบที่สองเลยนะคะ ก็คือเหมือนกันเดะเลย เพียงแต่ว่าจะมีข้อแตกต่างกันก็ตรงจำนวนเทอมนะคะ ตรงสูตรของจำนวนเทอมเนี่ยแหละที่แตกต่างกันนะคะ สูตรของจำนวนเทอมก็คือ อ่า ก็คือปลายลบต้นบวกหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนสอง ซึ่งสูตรจำนวนเทอมครั้งที่แล้วเนี้ยไม่ได้มีส่วนสองนะคะ แต่ว่าของเลขคู่หรือว่าเลขคี่เนี้ยจะมีส่วนสองเพิ่มเข้ามานะคะ แต่ว่าสูตรใหญ่ตรงนี้เหมือนกันเดะเลย อ่า เพื่อเพิ่มความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ตัวอย่างนะคะ การบวกเลขเรียงกันเฉพาะเลขคู่ก็คือนี่เลยนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ เราก็ยกตัวอย่างกันแบบง่ายๆไปก่อนเพื่อจะได้เข้าใจได้รวดเร็วนะคะ เราก็ลองมาหาจำนวนเทอมกันก่อน เพราะว่าในสูตรต้องใช้จำนวนเทอมด้วยใช่ไหมคะ จริงๆแล้วข้อนี้เรายกตัวอย่างแค่ห้า ห้าตัวก็คือห้าเทอมนะคะ จริงๆเราก็บวกกันด้วยตาเปล่าได้แหละ แต่เราก็อยากจะใช้สูตรนะคะ เพื่อที่จะได้คุ้นชิน เผื่อเราไปทำโจทย์ แล้วโจทย์นั้นมีตัวเยอะขึ้น โดยที่ไม่ได้เรียงกัน แล้วเห็นด้วยสายตาและนับด้วยตาได้แบบนี้นะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้สูตรเนาะ อ่า ก็คือจำนวนเทอมหาได้จากปลายลบต้นนะคะ ข้อนี้ปลายก็คือ สิบ ลบสอง ต้นนะคะ ส่วนด้วยสองนะคะ แล้วก็ไปบวกกันหนึ่ง อ่า แบบนี้นะคะ เราจะต้องบวกกันก่อน บวกลบกันด้านบนก่อนนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปตัดได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่เครื่องหมายคูณ แต่ตรงนี้เป็นบวกหรือว่าลบเนี่ย ไม่สามารถตัดได้นะคะ เราต้องทำข้างบนให้เรียบร้อยก่อน ก็จะได้ สิบลบสองนะคะ จะเหลือแปดใช่ไหม แปด แปดไปตัดสองกับสองก็จะเหลือสี่ใช่ไหมคะ สี่บวกหนึ่งก็จะได้ห้านั่นเอง จำนวนเทอมของข้อนี้ก็คือห้านะคะ นับด้วยสายตาก็คือห้านั่นแหละ อ พอเราได้แล้วนะคะ แล้วก็ไปคิดในสูตรกันเลย สูตรเขาบอกว่าต้นนะคะ ต้นก็คือ สอง บวกปลายนะคะ ปลายก็คือ สิบ แล้วก็คูณด้วยจำนวนเทอมที่เราหาได้นะคะ ก็คือ ห้า นั่นเอง ทั้งหมดส่วนด้วย สอง นะคะ อ่า แล้วก็มาทำในวงเล็บก่อน สิบ บวก สอง ได้ สิบสอง นะคะ จากนั้นก็ไปคูณกับ ห้า แล้วก็ส่วน สอง เลย ดูนะคะว่าเราสามารถตัดได้ไหม ข้อนี้สามารถตัดได้นะคะ สอง หนึ่ง ได้ สอง สอง หก สิบสอง นะคะ ก็จะได้ หก คูณกับ ห้า จะเหลือ หก คูณกับ ห้า นะคะ หก ห้า ก็เท่ากับ สามสิบ นะคะ ข้อนี้เมื่อนำตัวเลขคู่ที่เรียงกัน ห้า ตัวนี้แล้วมาบวกกัน ทั้งหมดก็จะได้ สามสิบ นั่นเอง อันนี้เราคิดจากสูตรนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปใช้มือบวก โอเค เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ของเลขคี่กันเลยค่ะ เลขคี่นะคะ แล้วก็มาหาจำนวนเทอมกันก่อน ถึงแม้ว่าจะหาด้วยตาเปล่าได้ แต่ว่าเราก็อยากใช้สูตรนะคะ ก็คือ เจ็ด ลบ หนึ่ง ส่วน สอง บวก หนึ่ง นะคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ด ลบ หนึ่ง ก็จะได้ หก หารด้วย สอง นะคะ จะเหลือ สาม บวกกับ หนึ่ง เป็น สี่ จำนวนเทอมข้อนี้ก็คือ สี่ นะคะ เราก็นำมาคิดเลย ตามสูตรต้นนะคะ หนึ่ง บวกปลายก็คือ เจ็ด คูณด้วยจำนวนเทอมที่หาได้ก็คือ สี่ ส่วนด้วย สอง นะคะ ก็จะเท่ากับ แปด คูณ สี่ ส่วน สอง สอง ก็ตัด แปด ได้นะคะ เหลือ สี่ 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 คูณ สี่ ก็จะได้ สิบหก คำตอบข้อนี้ก็คือบวกกันแล้วได้ สิบหก นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูตัวอย่างกันอีก สอง ข้อนะคะ เริ่มกันเลย เราก็มาหาจำนวนเทอมกันก่อนนะคะ ก็คือปลาย ยี่สิบสี่ ลบต้น ยี่สิบ นะคะ ส่วน สอง บวก หนึ่ง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ ลบ ยี่สิบ นะคะ ก็จะเหลือ สี่ สี่ หาร สอง ก็ได้ สอง บวก หนึ่ง ก็เป็น สาม นะคะ จำนวนเทอมข้อนี้ก็คือ สาม นั่นเอง อ่ะ ดังนั้นนะคะ แล้วก็มาดูกัน ต้นบวกปลายนะคะ ต้นก็คือ ยี่สิบ นะคะ บวกปลายก็คือ ยี่สิบสี่ แล้วก็ไปคูณกับจำนวนเทอมเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือ สาม นั่นเอง ส่วนด้วย สอง นะคะ ก็บวกกันเลย ยี่สิบ บวก ยี่สิบสี่ ก็คือ สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ คูณกับ สาม หาร สอง นะคะ ก็ตัดกันได้ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สอง สี่ ก็จะได้ ยี่สิบสอง คูณ สาม นะคะ ก็จะเท่ากับ หกสิบหก นั่นเอง ข้อนี้นะคะ บวกกัน สาม ตัวนี้ก็จะได้ หกสิบหก นะคะ อ่า มาข้อสุดท้ายนะคะ ก็มาหาจำนวนเทอมเลยก็คือปลายนะคะ สิบเจ็ด ลบต้นก็คือ สิบสาม ส่วน สอง บวก หนึ่ง นะคะ สิบเจ็ด ลบ สิบสาม ได้ สี่ สี่ หาร สอง ก็เหลือ สอง บวก หนึ่ง ก็เป็น สาม นะคะ จำนวนเทอมข้อนี้ก็คือ สาม ก็มาดูสูตรนะคะ ต้นก็คือ สิบสาม บวกปลายก็คือ สิบเจ็ด คูณกับจำนวนเทอมที่หาได้นะคะ ก็คือ สาม ส่วน สอง ก็มาบวกกันในวงเล็บกันก่อนเลย สิบสาม บวก สิบเจ็ด นะคะ สามสิบ คูณกับ สาม ส่วนด้วย สอง อ่า สอง อันนี้ตัดได้นะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง สิบห้า เป็น สามสิบ นะคะ แล้วก็ สิบห้า คูณ สาม ได้เท่าไหร่ สี่สิบห้า นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ คำตอบของข้อนี้เลข
เลขคี่
เรียงกัน สาม ตัวนี้ก็จะได้ สี่สิบห้า นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ